เราน่ะเกิดมาภพหนึ่งชาติหนึ่ง จะต้องตั้งใจสั่งสมบุญบารมีน่ะ ให้เต็มเปี่ยม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งที่ยังเป็นพระบรมโพธิสัตว์ กำลังสั่งสมบารมีอยู่นั้น พระองค์ไม่ได้หวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้จะต้องสละทรัพย์ อวัยวะ หรือแม้กระทั่งชีวิต พระองค์ก็ไม่ได้หวั่นไหวแต่อย่างใด คิดแต่เพียงว่า เกิดมาพบชาติหนึ่ง ก็จะต้องสั่งสมบุญบารมีให้เต็มเปี่ยม เพื่อได้บรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเราก็เช่นเดียวกัน แม้จะมีอุปสรรคในชีวิตเกิดขึ้น มาขัดขวางหนทางการสร้างบารมีของเรา ก็อย่าได้หวั่นไหว ให้มีใจมุ่งมั่น และก้าวไปสู่จุดหมายปลายทาง แล้วเราก็จะพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในอังคุตตรนิกายฉักกนิบาตว่า ทายก ก่อนแต่จะให้ทาน เป็นผู้ดีใจ กำลังให้ทานอยู่ ย่อมยังจิตให้เลื่อมใส ครั้นให้ทานแล้ว ย่อมปลื้มใจ นี้เน่ะเป็นยัญสมบัติ ปฏิคาหก ผู้สำรวมประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลาย คือท่านผู้ปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะ ไม่มีอาสวะ ย่อมเป็นเขตที่ถึงพร้อมแห่งยัน ทายก ต้อนรับปฏิคาหกด้วยตนเอง ถวายทานด้วยมือตนเอง ยันนั้น ย่อมมีผลมาก แก่ทายกผู้ให้ทาน ทายกผู้มีปัญญา มีศรัทธา เป็นบัณฑิต มีใจพ้นจากความตระหนี่ ครั้นบำเพ็ญทานอย่างนี้แล้ว ย่อมเข้าถึงโลก ที่เป็นสุขไม่มีความเบียดเบียน ผู้มีปัญญาที่แท้จริง ไม่ใช่วัดกันที่ ไอ คิว ในการศึกษาเล่าเรียน หรือความรู้ความสามารถ ในการทำงานเท่านั้น เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยยังเป็นความรู้ ที่ทำให้ติดอยู่ในโลก แต่เขาวัดกันตรงที่ ใครมีปัญญาช่วยตัวเองเนี่ย ให้รอดปลอดภัยจากทุกข์ ทั้งภายในโลกนี้และภายในสังสารวัฏ ไม่พลัดตกไปในอบายภูมิ แต่สามารถดำรงชีวิตอยู่แต่ในสุคติภูมิ และสร้างความดีได้อย่างเต็มที่ คนที่เกิดมาแล้ว ละเว้นความชั่วทุกชนิด ทำแต่บุญกุศล และหมั่นทำใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จนได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต อย่างนี้ เรียกว่า เป็นผู้มีปัญญาอย่างแท้จริง ผู้มีปัญญา ไม่จำกัดว่าต้องเป็นชนชั้นสูง หรือมียศถาบรรดาศักดิ์อย่างเดียว จะเป็นคนยากจนหรือไม่ได้รับการศึกษา แต่ถ้าหากรู้คุณค่าของความเป็นมนุษย์ เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป เชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อเรื่องโลกนี้ โลกหน้าเป็นต้น ไม่มีความตระหนี่อยู่ในใจ ไม่ประมาทในชีวิต และมุ่งหน้าทำความดีอย่างไม่ลดละ ก็ถือว่า เป็นผู้มีปัญญา ฉลาดในกุศลธรรม เหมือนอย่างวิถีชีวิตของมหาทุกตะ ที่หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันต่อในวันนี้นะจ๊ะ วิถีชีวิตของมหาทุกตะนั้น อันที่จริงแล้ว ท่านเคยเป็นเศรษฐีเก่า ภพชาติในอดีตก็เคยร่ำรวยมาก่อน แต่มัวประมาทในชีวิต รวยแล้วก็ประมาท เลยไม่ให้ทาน ครั้นพอในภพชาตินี้ก็ต้องกลายเป็นคนยากจน อนาถา เป็นชนชั้นต่ำ อาศัยว่าได้กัลยาณมิตร ชักชวนให้ทำบุญ ทำให้เกิดกุศลจิต ประกอบกับมีปัญญาสามารถสอนตัวเองได้ และโชคดีที่ได้ทำบุญถูกหลักวิชา ดังที่หลวงพ่อ ได้ยกพุทธพจน์นี้ขึ้นมากล่าวไว้ เมื่อสักครู่นี้นะจ๊ะ คือ ทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ก็มีจิตเลื่อมใส วัตถุทานท่านก็บริสุทธิ์ ปฏิคาหก คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บริสุทธิ์ ผลบุญนั้นยิ่งใหญ่ไพศาลจึงบังเกิดขึ้น ในปัจจุบันทันตาเห็นทีเดียว เมื่อวานนี้ หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่มหาทุคตะ ได้มีโอกาสถวายภัตตาหาร แด่พระบรมศาสดา ซึ่งกว่าจะได้ทำบุญครั้งนี้เนี่ย ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเยอะทีเดียว เมื่อเสร็จภัตกิจ ก็ตามเสด็จไปส่งที่พระวิหาร ส่วนพระอินทร์ ก็เสด็จกลับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในขณะนั้นเอง สิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีใครคาดฝัน ก็พลันบังเกิดขึ้น ฝนรัตนะเจ็ดประการ ได้ตกลงมาเต็มบ้าน จนล้นออกมานอกบ้าน ภายในบ้านนั้นไม่มีที่ว่างเลย ภรรยาของมหาทุคตะ ต้องจูงลูกๆออกไปยืนอยู่ข้างนอก ฝ่ายมหาทุคตะกลับจากวิหารแล้ว ได้เห็นเหตุอัศจรรย์เช่นนั้น ก็บังเกิดมหาปิติ ขนลุกไปทั่วสารพางกาย ปลื้มใจว่า ฝนรัตนะเจ็ดประการ ตกเพราะพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณ และปุญญานุภาพที่ตัวได้ทำในวันนี้ ว่าแล้วก็รีบไปยังราชสำนัก กราบทูลในพระราชาทราบว่า บ้านข้าพระองค์น่ะ เต็มไปด้วยรัตนะเจ็ดประการ ขอพระองค์ทรงให้ราชบุรุษเอาเกวียนไปขนเอาทรัพย์นั้นมาเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาทรงอัศจรรย์ใจ ในทานที่มหาทุคตะ ถวายแด่พระพุทธเจ้า และผลบุญที่เกิดขึ้นทันตาเห็น ทรงส่งเกวียนพันเล่มไปขนสมบัติ มาเทลงที่พระลานหลวง กองทรัพย์ได้เป็นกองสูงประมาณเท่าต้นตาล พระราชารับสั่ง ให้ชาวเมืองประชุมกัน และก็ตรัสถามว่า ในเมืองนี้เนี่ย มีใครมีทรัพย์มากถึงเพียงนี้บ้าง ชาวเมืองทูลว่า ไม่มีพระเจ้าค่ะ พระราชาเห็นว่า สมบัติเหล่านี้น่ะ เป็นของมหาทุคตะ ที่ได้มาด้วยบุญ จึงทรงแต่งตั้งให้เป็นมหาเศรษฐีประจำเมือง พระราชาได้ตรัสบอกสถานที่ ที่จะสร้างบ้านใหม่ให้กับเศรษฐีใหม่ ซึ่งสถานที่ตรงนั้นน่ะ เคยเป็นบ้านของเศรษฐีเก่าคนหนึ่ง เมื่อเศรษฐีใหม่ เข้าไปดูพื้นที่ ขณะที่คนงานกำลังแผ้วถางพื้นที่ให้เรียบนั้น หม้อทรัพย์ก็ได้ผุดแออัดยัดเยียดกันขึ้นมา สร้างความแตกตื่นและอัศจรรย์ใจ ให้กับคนงาน และท่านเศรษฐีใหม่เป็นอย่างยิ่ง พระราชารับสั่งว่า หม้อทรัพย์เกิดเพราะบุญของเธอนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเธอจงเป็นเจ้าของขุมทรัพย์เหล่านั้นเถิด เศรษฐีใหม่ก็ได้ปลูกบ้านหลังใหญ่ ได้บ้านหลังใหม่และก็ใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า วิถีชีวิตใหม่ก็เริ่มขึ้น จากที่เคยยากจนอนาถา ก็กลายมาเป็นมหาเศรษฐี ในชั่วข้ามคืน แต่ด้วยความตระหนักในบุญ ว่าเป็นที่พึ่ง เป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุข และความสำเร็จทุกอย่าง เขาก็ไม่ประมาทเหมือนภพชาติในอดีตอีกต่อไป ได้ถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าน่ะเป็นประมุขตลอดเจ็ดวัน ตั้งแต่นั้นมา ก็ตั้งใจมั่นว่า จะไม่ขอจนข้ามชาติอีกต่อไปแล้ว จึงบำเพ็ญบุญจนตลอดชีวิต ได้ถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ รวมไปถึงคนยากจนอนาถา ที่มาขอพึ่งพาอาศัย พอละโลกไปแล้ว ก็ได้บังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติสิ้นพุทธันดรหนึ่ง ครั้นมาในสมัยพุทธกาล ท่านก็ได้จุติจากสวรรค์ มาถือกำเนิดในครรภ์ของธิดาคนโต ในตระกูลอุปถากของพระสารีบุตรเถระ ในกรุงสาวัตถี ทันทีที่หมู่ญาติรู้ว่าธิดาคนโตตั้งครรภ์แล้ว ก็ได้นำเครื่องบริหารครรภ์ มามอบเป็นบรรณาการมากมาย การแพ้ท้องนางก็เป็นไปเพื่อบุญกุศล คือ อยากถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ ห้าร้อยรูป มีท่านพระสารีบุตรเป็นประธาน ถวายภัตตาหารที่ปรุงด้วยปลาตะเพียน เมื่อภิกษุสงฆ์ฉันเสร็จ นางจึงค่อยรับประทานทีหลัง จากนั้นความแพ้ท้องจึงค่อยระงับไป ต่อมาในงานมงคลอื่นๆ เช่น วันคลอด วันโกนจุก วันนุ่งผ้าใหม่ เมื่อนางปรารภเหตุแล้ว ก็ถวายสังฆทาน แด่ภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูปทุกครั้งไป เมื่อเด็กคลอดออกมา หมู่ญาติก็ได้ขอร้องให้พระสารีบุตรเถระ ช่วยตั้งชื่อให้ พระเถระถามว่า วันที่ทารกน้อยเกิดนั้นน่ะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเป็นพิเศษบ้าง มารดาของเด็กก็ตอบว่า ท่านผู้เจริญ ตั้งแต่เด็กคนนี้ถือปฏิสนธิ ในครรภ์ของดิฉัน คนในบ้านนี้ที่ปัญญาอ่อน หรือผู้ไม่รู้เรื่อง ก็กลับเป็นคนฉลาด พระเถระจึงตั้งชื่อให้ว่า หนูน้อยบัณฑิต และมารดาของเด็กก็เชื่อว่า ลูกของนางต้องเป็นผู้มีบุญมาเกิดอย่างแน่นอน เมื่อโตขึ้น หากลูกชายอยากครองเรือนก็จะไม่ขัดข้อง หากปรารถนาอยากจะบวชก็จะอนุโมทนา ทีนี้หนูน้อยบัณฑิตจะได้เป็นมหาเศรษฐีประจำเมือง หรือว่าจะเป็นอะไรต่อไป คงต้องมาติดตามกันต่อในวัน ต่อไปแล้วนะจ๊ะ จากเรื่องนี้ เราก็จะเห็นว่าการถวายทานด้วยเจตนาอันแรงกล้า ด้วยปัญญาที่ผ่องแผ้ว ด้วยใจที่เบิกบานผ่องใส และได้ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ทานที่ถวายในครั้งนั้น จึงให้ผลทันตาเห็นเป็นที่น่าอัศจรรย์ อย่างที่หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังมาแล้วข้างต้น แสดงว่าการทำบุญถูกเนื้อนาบุญ จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ปัจจุบัน แม้เราจะไม่มีโอกาสทำบุญกับพระพุทธเจ้า แต่พวกเราทั้งหลายก็นับว่ายังโชคดี ที่มีภิกษุสงฆ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ เป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทานของเรา ดังนั้น ให้หมั่นสั่งสมบุญ ด้วยการให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนา ทำกันให้เต็มที่ทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์